หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร yeah ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
ผู้ร่วมแข่งขันทุกท่าน การแข่งขันจักรยาน
ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป
ทางเรียบ ใจสั่งมาในครั้งนี้
ใจสั่งมา
เราจัดที่ถนนคลองส่งน้ำอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉัน
ในระยะทาง หกสิบ
นะแก้วตา
กิโลเมตร การจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนโดย
คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร
ไทยพาวเวอร์ไบค์ จัดการแข่งขันขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชน
และสุดท้ายที่ในหัวใจ
ประชาชน
มันรักรอ
รุ่นใหม่ ใส่ใจและกีฬา
อยากจะมองจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ Oh yeah yeah.
เหลือสองรอบครับ
It's Tony.
Where you come from?
England.
England.
I'm English.
Uh, you're Englishman. This is the first time.
Yes. First time for me, yes.
Uh, how long you have been in Thailand?
Uh, eight years now.
Yes, yeah.
Eight years.
Uh, what are you doing?
Pardon?
What are you doing in your life?
Um, I'm teacher.
A teacher?
Yeah.
University?
No, in uh, language school.
Language school? Oh, very good.
Yeah.
How long you How long you ride bicycle?
Oh, about two months.
Two months.
Yes.
Who? Why? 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 Why do you think to ride?
Because my boss is riding.
Eh?
My boss.
Your boss? Oh,
So I think, okay, I will.
so he invite you
Yes.
for your health.
Yes.
How old are you?
forty.
Forty. Oh, very good.
A young forty, I
Yeah. Uh, bicycle can can improve your health,
can help. I think so.
right? Yeah. Okay, thank you very much.
No problem. Have a good ride.
See this video in YouTube.
Okay, thank you.
My website cool seventy dot com. นี่ก็มาจากทีมมหาลัยมหิดลนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงของทีม cool เจ็ดสิบ เหลืออยู่คนเดียวนะครับ น้องสาวคนนี้ ก้มหน้าก้มตาปั่นไม่ยอมคุย เอาลองไงรอรอสัมภาษณ์คนดัง ตอนเข้าเส้น เดี๋ยวตอนเข้าเส้นไม่มีดารา เป็นไงครับ ฮะ ครับตอนนี้ก็ กิโลที่ห้าสิบเอ็ด อีกสี่กิโลเมตรครับถึงเส้นชัย เวลาเหลืออีกเยอะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้าย
อะไรเปล่าคะ ยางแตกนะคะ น่าเสียดาย
One hour some.
ขณะนี้นะคะก็ ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
How much? How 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 much? How did what the time?
ทีมอะไรคะ
The time you get?
Oh, that was hard. one forty-five.
One forty-five. Oh, really good.
Yeah, first time.
First time, good.
Oh,
เหลือ
well done. Thank
อยู่
Yeah.
you for your help.
ยังปั่นต่อไหวไหมคะ หรือเรา
ครับนักกีฬาที่รอเข้า แถวเพื่อรับถ้วย
นี่ยังมี นักกีฬานะคะที่ กำลังปั่นเข้าเส้นชัยนะคะเมื่อท่านปั่นเข้าเส้นชัยไปแล้วขอความร่วมมือนิดนึงนะคะว่า อย่าขี่ย้อนสอนออกมานะคะ
We got, uh, how many we got?
Student today? Huh?
Uh, six, six students today and
Six, six student. You
teacher.
you you ride every day in Phutthamonthon? Your student?
Not every day.
Yeah.
Yeah, they all the my class rides every day.
One day per week? One day per week or every day?
I ride five days a week.
Five day.
I don't know. Nana, how many days a week do you ride?
Yeah.
Every day.
Oh, your team have many superhero.
That's not my team.
Yeah. <laughs>
Uh, we are, we have no team. We're just real life. <laughs>
Thank.
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย เออเออโปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว เออเออ อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ โอ้ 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 yeah.